อนุโมทนาให้ไวให้ไวนะอนุโมทนาเชิญครับนะลูกสาวด้านโน้นอีกหนึ่งองค์นะ
เจอกันทุกที่วันนี้เราจะพามาเที่ยวงานวัดกันนะครับ
เหลือห้านะ เอาใส่แล้วรับเลยเดี๋ยวเช็คตอนนี้เหลือเท่าไหร่แน่
ที่วัดปริวาสถนนพระราม 3 เราเดินเข้าไปดูก่อน
นะ
ข้างนอกก่อนนะ
อนุโมทนาเอาตรงนี้จะไม่ให้รู้นะ
งานวัดก็แสงไฟงามตาเดินไปดูก่อนนะ
คิดอะไรอยู่นะ กรรมการวัดติดมือนะเอาตอนนี้หมดมีแล้วไหม76 ปี นะ100รับหนึ่งตัวเลยครับฮะ หลวงพ่อ76โน่นโน่นโน่นหกรอบหลวงพ่อนะ
เรามาดูแนวคิดเลยครับ
เสือรุ่น ครบ6 รอบหลวงพ่อ72 ปีไม่ใช่ได้ให้หวยนะโอ้โหของนี่ครบรอบเอาเลยครับครบรอบ72อันนี้เลยเนาะอ่านว่าอธิษฐานใส่บทมหามงคลให้ไปเลยเพราะเป็น เสือสำคัญอายุครบรอบนี่แหละครับรุ่นครบรอบหลวงพ่อ72 ปีพุทโธโอคาลามาเงินมีขอให้รวยกว่าเก่าอีก100
เดินเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ล้านเป็นเสือรุ่นครบรอบนะเสือเดี่ยวเสือเอกนะ เป็นของดีมีมงคลครับนะ100 บาทใส่ตู้หลวงพ่อเนี่ยให้จัดสร้างเป็นกรณีพิเศษนะเอา100 บาทพุทโธโอคาลามาเงินมีมงคลหลวงพ่อนะ6 รอบ72 ปี นะ
เราไม่มีอะไรมีแต่เลาะหาแนวกิน
เอาเดินจากลูกชายเงิน100นะเสือครบอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อนะ6 รอบ72 ปีนะ เป็นกรณีพิเศษเพราะครบอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อ6 รอบนะ72 ปี
ตรงนี้มีข้าวหลามด้วยนะโอ้เนี่ยของโปรดเราเลยแหละข้าวหลาม แม่จำลองเจ้าเก่าสมุทรปราการอ๋อมาลงแผงที่นี่เลยครับ ข้าวหลามอย่างเพียบ มีการละเล่นมากมาย เราไปดูตรงชิงช้าตรงนู้นดูซิเป็นยังไง แต่ของเราต้องเลาะหาดูแนวกิน ของโปรดของเราก็คือทาร์ตไข่นั่นเองครับ หาเราแต่แนวกินนี่แหละเรา ของโปรดของเราก็คือไส้กรอกยักษ์นั่นเอง เลาะหาแต่แนวกินนี่แหละ เราได้แนวกินเราก็กลับดีกว่าได้ขนมแล้วก็ไส้กรอกยักษ์นะครับ แจ๋ว เดินทางต่อ ครึกครื้นครึกครื้นสนุกสนานงานวัด
เพราะอายุ72ปีเลย100 บาท100 บาทลังเลอย่าลังเลเดี๋ยวหมดก็เสียใจ น่าจะมี2 กล่องหมดสองไม่ใช่กล่องเล็กนะกล่องใหญ่ที่เบิกมานะคะนะเพราะว่าหมดไปหลายหลายแล้วไอ้จังเลยหนูไม่ทันหนูไม่ทันคราวนี้ทันแล้วก็มาค่ะมานะ รายการนี้เงียบเหงา
งานในวันที่
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าหมดแล้วก็หมดเลยไม่มีแล้
7 8 9นะครับ
วนะ ไม่มีอีกต่อไปแล้วก็
ไม่ใช่ครับ
พี่ๆน้องๆพี่ป้านะอาใครที่ยังไม่มีเมื่อกี้เห็นนะคะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ
6 7 8 นะครับ ที่วัดปริวาสถนนพระราม 3ครับ
หลวงพ่อสมชายเลยนะ
เขตยานาวา
นะมหานครยกให้วัดปริวาสเป็นหนึ่งเดียวในกรุงเทพมหานครที่จัดงานประจำปีอย่างต่อเนื่องให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยเข้ามาตรงกองประชาสัมพันธ์